สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาจัดทำเป็นคลิปพิเศษนะครับ เอามาสององค์องค์ทางด้าน ขวามือเราองค์นี้แตกลายไข่นกปรอดส่วนทางด้านองค์ซ้ายมือเราคือองค์นี้นะครับ เรียกว่า แตกลายไข่นกกระทา เป็นคำเปรียบเปรยของท่านอาจารย์เตรียมประวายนะครับท่านเฝ้ามองแล้วก็สังเกต การเกิดขึ้นของธรรมชาตินะครับ นับว่าท่านเป็นผู้ที่ สังเกตเฝ้ามองสิ่งที่เกิดขึ้น ในเนื้อพระสมเด็จนะครับ สืบเนื่องมาจาก FC ท่านหนึ่งนะครับเพื่อนๆท่าน คอมเมนต์มา ท่านดูคลิปของท่านอาจารย์ณัฐพลเกศสาคร ประธานอภัยที่เอ่ยชื่อท่านนะครับหรืออาจารย์โจ๊กเรานี่แหละครับ ท่านก็เป็นอาจารย์ของพ่อใหญ่มหานะครับ เป็นอาจารย์ที่เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ ให้พ่อใหญ่มหาได้จัดทำคลิป พระสมเด็จแบบบ้านๆนี่นะครับ สืบเนื่องมาจากปี 64 โควิดคัตเตอร์รอบที่ 5 ที่เรา work from home กันอยู่ที่บ้าน เกือบทั้งปีนะครับพ่อใหญ่มหามีเวลาเยอะก็เลยเข้าไปดู ในช่อง YouTube ไปเจอช่องของท่านอาจารย์เข้าติดตามศึกษา มาตลอดทุกคลิปจึงเกิดแรงบันดาลใจ ให้นำพระสมเด็จบ้านๆที่ตัวเองสะสมอยู่เนี่ย มาทำช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆดังนั้น เพื่อน FC ท่านนี้ท่านไปเห็นคลิปหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ที่อาจารย์ท่านทำเกี่ยวกับองค์แตกลายสังคโลกนะครับ ซึ่งท่านดูแล้ว FC ท่านนี้ท่านก็มาพูดคุยมาสอบถามพ่อใหญ่มหาอยากให้พ่อใหญ่มหาได้นำลงบ้าง พ่อใหญ่มหาก็เรียนท่านไปว่านำลงมาแล้วนะครับ ท่านก็อยากเห็นอีกก็จัดให้นะคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆวันนี้แหละ วันที่เพื่อนๆดูเนี่ย ก่อนหน้านี้พ่อใหญ่มหาลงแล้วนะครับ เป็นคลิปองค์แตกลายสังคโลกนะครับ แล้วก็เพื่อน FC ท่านถามเรื่องเดียว แต่พ่อใหญ่มหาจัดทำคลิปต่อมาคือองค์แตกลายไข่นกปรอดแล้วก็แตกลายไข่นกกระทาคือองค์นี้นะครับเพื่อนๆ เรียกว่า 3 in 1 เลยนะครับถามเรื่องเดียวเรื่ององค์แตกลายสังคโลกนี่พ่อใหญ่มหาให้ดูแล้วนะครับ ชามสังคโลกแกกันสังคโลกมีวันนะเนื้อหาเป็นยังไงเปรียบเทียบเล่าเรื่อง ให้ดูความแตกต่าง แล้วก็คลิป เรียกว่า 3 in 1 ก็ถัดมานะครับ คลิปที่2คือ องค์แตกลายไข่นกปรอดแตกลายไข่นกกระทาและคลิปถัดนี้ไปก็จะทำ องค์ แตกลายงานด้วยนะครับเพื่อนๆคอยติดตามนะครับ เรียกว่าเพื่อน FC ท่านนี้ถามเรื่องเดียวนะครับพ่อใหญ่มหาเนี่ยภูมิใจเสนอ3เรื่องเลยนะครับเพื่อนๆอย่าง เนี่ย องค์นี้นะครับชุดที่นำมาเนี่ยเพื่อนๆถ้าเรา ติดตามช่องของท่านอาจารย์โจ๊กเราจะเห็น เนื้อหาวันณะของท่านเนี่ยเป็นพระแบบบ้านๆนะครับ ที่ท่านคัดเลือกของ นายพลนายพันเศรษฐีคหบดี แล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยที่ท่านไปสัมผัสที่ท่านนำมาเนี่ยท่านคัดเลือกแล้วนะครับ ท่านคัดเลือกแล้วจึงนำมาทำคลิปให้เราดูนะครับ ผ่านกระบวนการพิสูจน์นะครับทุกอย่างแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าพระท่านก็เป็นพระแบบบ้านๆนะครับเนื้อหาวันณะแบบบ้านๆเห็นไหมครับเพื่อนๆมันพระบ้านๆเราเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระที่มีราคาแพงๆอยู่ในมือเศรษฐีอยู่ในมือ คหบดี อยู่ในมือเจ้าสัวเนี่ยอยู่กับเราก็มีนะครับเพื่อนๆเพียงแค่ว่าเรา ศึกษาเรามีองค์ความรู้เราจะต้องมองให้เห็นเนื้อในนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูคลิปของท่านอาจารย์เนี่ยเราจะรู้เราจะเห็นเราจะวิเคราะห์ได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ เพราะเหตุนี้แหละพ่อใหญ่มหาจึงจัดทำ ช่องมหาส่องพระบ้านเป็นแอดมินเองนะครับต้องขอบคุณ FC หลายท่านนะครับตอนนี้ก็ติดตามกันยังไม่ถึงปีนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับต้องขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ ที่คอยติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันอย่างกัลยาณมิตรนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูว่า แตกต่างกันไงนะครับ ขมิ้นพ่อใหญ่มหาก็ลงแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ทุกองค์เนี่ยเอาแม่เหล็กมาดูดติดทั้งหมดที่พ่อใหญ่มหามีพระสมเด็จนะครับเพื่อนๆนะแต่ว่าขมิ้นนี่ก็ไม่ได้ลงทุกองค์นะครับ องค์ ที่แตกหักชำรุดมีร่องรอยอยู่แล้วพ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลงนะครับ คือโดยจิตใจแล้วไม่กล้าเจาะองค์ท่านนะครับ แต่ถ้าองค์ไหนที่แบบหลุดชำรุดด้วยก้อนมวลสารแล้วนี่พ่อใหญ่มหาก็แค่สะกิดแล้วก็เอาขมิ้นลงนะครับ ก็เหลืองนะครับเพื่อนๆเหลือง แดงก็มีนะครับเหลืองก็มีแต่แดงเนี่ยมี2องค์นะครับแดง แต่การเหลืองหรือแดงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจะแท้หรือไม่แท้นะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยแต่พระใหญ่มหานี่สาย hardcore สายพิสูจน์ ก็พิสูจน์ตามกระบวนการเพื่อความสบายใจ แล้วก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับอย่างสององค์นี้ นะครับ องค์หนึ่งคือองค์นี้แตกลายไข่นกปรอดเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆเรามาดูองค์นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆดูเนื้อหาดูวรรณะท่านนะครับ ไม่แตกรากผักชีนะครับไม่แตกลายงาไม่แตกลายสังโลกนะครับ เพราะเนื้อหาวรรณะของท่านเนี่ยเหมือนเนี่ยเห็นไหมครับแดงอมน้ำตาล เหมือนกับไข่นกปรอดจริงๆนะครับเหมือนมาก นะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างท่านป่าจากด้านหน้าไปด้านหลังนี่ มวลสารเนื้อมวลสาร โยกไปด้านหลังหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยแล้วก็หลังหวีเสนียด เนี่ยหลังหวีเสนียดนะครับเพื่อนๆที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกนะครับ เนี่ยขอบเส้นหวีเสนียดเนี่ยก็ ไม่เรียบตึงนะครับ เนี่ยขยุกขยิกขแยกขย้นเป็นร่องรอยความเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับมวลสารเป็นการปาด จากด้านหน้าไปด้านหลังนี้นะครับพอปาดไปนี่มวลสารท่านโยไปด้านหลังหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ เราดูภาพรวมก่อนเดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดูกล้องขยายนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพิมพ์นี้ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกของหลวงสิทธิการโยธารักษ์ เป็นพิมพ์ใหญ่เกตจิ๋วท่านว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเกตคลาสสิกนะครับเกตจิ๋วนะครับ คลาสสิกมากนะครับพระพักตร์มันเป็นผลมะตูมเลยทีเดียว ผู้ใหญ่ในสมาคมท่านเรียกว่า เป็นพิมพ์ใหญ่เกตจิ๋วบล็อกของหลวงสิทธิ์นะครับ ดูซุ้มระฆัง ใหญ่ นูนเลยนะครับได้สมมาตรกับองค์พระเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าทำไมเจ้าพระคุณสมเด็จท่านจึงเอาระฆัง มาเป็นเครื่องแบบเครื่องหมาย ก็แปลกนะครับเพื่อนๆเป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับนี่ อยากให้ คนที่มีชื่อเสียงนะครับคนมียศมีตำแหน่งหรือคนมากด้วยบารมีในวงการนี่ไปจัดเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศไทยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเอา อีกไม่นานนะครับ ถ้าไม่จัดทำเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเนี่ย พระสมเด็จเนี่ย ไม่นานนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของคนต่างชาติเลยนะครับ พ่อใหญ่มหาได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ปริศนาธรรม ที่เป็นซุ้มระฆังไว้บ้างแล้วเพื่อนๆก็ลองเข้าไป search ดูได้นะครับ เนี่ยซุ้มระฆังก็เป็นปริศนาธรรม เห็นไหมครับสามขีด แล้วก็มาพุทธประธาน องค์พระปฏิมาด้านบนเนี่ยสามขีดเนี่ยหมายถึงอะไร พ่อใหญ่มหาก็เล่าไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไป search ดูได้ไปหาดูได้ในช่อง มหาส่องพระบ้านนะครับเนี่ย แล้วความแตกต่างของธรรมชาตินะครับแปลกมหัศจรรย์นะครับ บล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันเนื้อหาเดียวกันทำในวันเดียวกันแต่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นก็ทำให้เนื้อหาสาระของพระนี้ก็แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆ แตกต่างกันออกไป เห็นชัดนะครับ เราดูนะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็เพื่อนๆก็ดูนะครับ ดูธรรมชาติเกิดขึ้น นี่คือองค์แตกลายไข่นกปรอดนะครับ ไม่ได้ถ้าพูดมากไปก็จะมากความนะครับ <laughs> ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับปริศนาองค์ธรรมในพระสมเด็จเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเสิร์ชดูหาดูได้ ช่องมหาส่องพระบ้านนะครับ แล้วก็ดูองค์นี้นะครับเพื่อนๆองค์ เรียกว่าแตกลายไข่นกกระทา สีนี่เหมือนมากนะครับสีเหมือนนกกระทามากนะครับที่เป็นไข่นะครับเพื่อนๆก็ ที่พ่อใหญ่มหาเอารูปไข่นกกระทาไข่นกปรอดทำเป็นปกเพื่อนเข้าไปดูปกได้นะครับปกหน้าของคลิปนี้นะครับ สังเกตได้นะครับ ดูพระพักตร์นี่ก็มนเป็นผลมะตูมปลายแหลมโจทย์ที่ซุ้มระฆังนะครับ เนี่ยฐานสิงห์นี่คมเลยครับเพื่อนๆเป็นคมขวานเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นหลังเครือเถาวัลย์เนี่ยเห็นไหมครับ บ่งบอกถึงความร่มเย็นเป็นสุขเกื้อกูล ไม่ขาดไม่เกินมั่งมีสีสุข สมบูรณ์พูนสุขนะครับเพื่อนๆเนี่ยเครือเถาวัลย์พระยมหาก็ได้เล่าไว้บ้างแล้ว นะครับเล่าไปก็มากความ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในคลิปที่พระยมหาได้จัดทำไว้นะครับ ไล่ดูนะครับมีนะครับได้จัดทำไว้บ้างแล้ว ดูซุ้มระฆังเนี่ยสมมาตรกับองค์พระเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะเป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางอกกระบอกนะครับ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางอกกระบอกนะครับองค์นี้ แล้วก็เนื้อหาวรรณะท่านนี่เหมือนไข่นกกระทาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นเช่นไร องค์ แตกลายไข่นกปรอดเอาองค์นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับความแตกต่าง ของเนื้อพระนะครับ ความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น ขององค์พระนะครับ เพื่อนถามมา หนึ่งเรื่องนะครับแต่พระใหญ่มหานี่ยินดีนำเสนอนะครับ 3 in 1 นะครับถามมาเรื่องแตกลายสังคโลกนะครับ เพราะการแตกลายสังคโลกเป็นการแตกลายธรรมชาติที่เกิดขึ้นในองค์พระ พระใหญ่มหาก็เลยยินดีนำเสนอถึง2เรื่องในคำถามเดียวนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นของ ชามสังคโลกแล้วก็ เรื่องราวของ ไข่นกปรอดแล้วก็ไข่นกกระทานะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับ ไข่นกปรอดนี่เขาจะออกแดงอมน้ำตาลนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีการแตกด้วยนะครับ สังเกตดูดีๆ พ่อใหญ่มหาก็ไม่เข้าใจว่าไข่นกปรอดทำไมแดงอมน้ำตาลนะครับครึ่งหนึ่งแดงอมน้ำตาลครึ่งหนึ่งสีออก เทาๆนะครับ แล้วก็แตกลายอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแปลกมากแต่จันนะครับท่านอาจารย์ตรียมวายท่านก็สังเกตท่านก็แบบสุดยอดในการสังเกตนะครับเนี่ยแดงอมน้ำตาลนะครับองค์นี้แดงอมน้ำตาลแล้วก็มา ลักษณะการแตก การปีแยกออก ด้วยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลตกทั้งสองข้างนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆรักแร้ทางด้านขวามือเรา ซ้ายของพระนี่ยกสูงขึ้นนะครับ รักแร้ทางด้าน ซ้ายเราขวาของพระนี่ก็ต่ำลงเห็นไหมครับเพื่อนๆดูการแตกของท่านนะครับ ปลายเนี่ยตรงกับมุมข้อศอก แดงอมน้ำตาลนะครับ ดู ฐานสิงห์นี่เป็นเรือสำเภาเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เหมือนไข่นกปรอดมากเลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ เนี่ย ขยุกขยิกขแยกขยนเกิดขึ้น เป็นลักษณะที่ เป็นธรรมชาตินะครับ ดูเส้นแต่ละเส้นดูขีดแต่ละขีดเนี่ย ไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆนี่คือไข่นกปรอดนะครับที่เพื่อนๆเห็นแล้วมาดูไข่นกกระทาบ้างนะครับเนี่ย ดูความแตกต่างกันเห็นไหมครับ องค์นี้คือไข่นกกระทานะครับ ไข่นกกระทาเนี่ยด้านหนึ่งดำด้านหนึ่งขาวแล้วก็แตกลายอย่างนี้นะ เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหนือมหัศจรรย์นะครับ ว่าทำไมธรรมชาติเขาได้สร้างสรรค์พวกนี้มา แล้วเผอิญว่าเนื้อหาพระสมเด็จก็ไปเหมือนกับธรรมชาติเหล่านั้นนะครับ เนี่ยไข่นกกระทาเนี่ย ด้านหนึ่งเขาก็จะดำอย่างนี้นะครับอีกด้านหนึ่งเขาก็จะขาวขาวแล้วก็เป็นจุดเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดู เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางนะครับองค์นี้ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกชายจีวรบาง พิมพ์ใหญ่อกกระบอกชายจีวรบางนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เราดูก้อนมวลสารเห็นไหมครับ รอบก้อนมวลสารนั้นก็จะเป็นร่องให้เราเห็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเม็ดเรียกว่าเป็นเม็ดมวลสารให้เห็นเลยนะครับคล้ายกับเกล็ดเปลือกหอย อยู่ในองค์พระนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราดู เนี่ยก้อนผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆ ก้อนผงพุทธคุณ เห็นไหมครับ แล้วก็รอบก้อนผงพุทธคุณนี่เขาไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆเขาก็จะมีร่องรอยอย่างนี้นะครับ บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ย เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง เนี่ยสีของนกกระทาไข่นกกระทาก็เป็นอย่างนี้เพื่อนๆฟากหนึ่งก็จะดำแดงอมน้ำตาล อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นแผ่นขาวๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยก้อนเม็ดพระธาตุนะครับ ด้านหลังเป็นเครือเถาวัลย์ เราก็สังเกตอย่างนี้นะครับเราก็มาเปรียบเทียบกันดูว่าเนี่ยสององค์เนี่ย องค์แตกลายไข่นกปรอดกับองค์ คล้ายไข่นกกระทาเนี่ยเหมือนกันยังไงเพื่อนๆดูวันนะเห็นไหมครับ มีเม็ดแดงเม็ดดำ ดูซุ้มระฆัง เราสังเกตดูซุ้มระฆังด้านในทั้งสององค์นะครับ เนี่ยซุ้มระฆังด้านในของ องค์แตกลายไข่นกปรอดเขาก็ไม่เรียบตึงนะครับเนี่ย ยุบย่นหดเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยยุบย่นหดอย่างนี้ แต่พอมาองค์แตกลายไข่นกกระทาเขาก็จะยุบย่นหดเหมือนกันนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่แหละเขาเรียกว่าฝีมือธรรมชาตินะครับ เลียนแบบไม่ได้แล้วครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆดูการแตกลายของเขา ต่างกันนะครับเนี่ยนกกระทา ไข่นกกระทากับไข่นกปรอดเห็นไหมครับเนี่ย มันแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิงนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ธรรมชาติฝีมือธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่สร้างขึ้นในองค์พระสมเด็จเนี่ยพิมพ์เดียวกันบล็อกพิมพ์เดียวกันเนื้อหาสาระเดียวกัน ออกจากแม่พิมพ์เดียวกันในวันเดียวกันเนี่ยแต่อยู่ต่างที่ องค์หนึ่งใช้องค์หนึ่งไม่ได้ใช้นะครับ อุณหภูมิความร้อนความชื้นขององค์พระทำให้เนื้อหาสาระแตกต่างกันได้เกิดขึ้นได้ ในองค์พระนะครับเพื่อนๆเราดูสององค์นี้นะครับ ก็จะมาให้ดูสององค์นี้เป็นไงครับเพื่อนๆ อย่างนี้นะครับ เราดูแล้วเราก็พิจารณานะครับว่าพระแท้นี่อยู่กับชาวบ้านนะครับเยอะเนี่ยครับเพื่อนๆ พระแท้ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงนะครับ พระแท้เนี่ยหาง่ายนะเพื่อนๆหาง่ายมาก แต่พระแพงเนี่ยหายากนะครับ พระแพงๆเนี่ยเป็นล้านๆในยุคปัจจุบันเศรษฐกิจอย่างนี้หายาก ดังนั้นเราเห็นเงินเป็นล้านๆเป็นมัดๆยื่นเงินให้กันยื่นพระให้กันจับมือกันแล้วถ่ายรูปเนี่ยเป็นภาพลวงตานะ เราต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูสององค์นี้แตกต่างกันไหมครับเพื่อนๆแตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ